และมาบัดนี้เฮียมสิได้ก้าวตานิทานภาคโพธิสัตว์ จากใบลานอยู่ในวัดได้คัดมาตำเลอ เขา นิทานอุสามเป่าพวกหลานเอามาเล่นกำเว้นอย่านำไหล ความประสงค์อยากดำลงละลึกไว้คำพี่เขา ที่เก่ามา และก้าวเต้ากำฟ้าไปต่อไก่ในภู ยังมาถึงคู่ลูกกาตายคำเห็นอม หูสามคนสามเป่าบ่มีเมียก็มีลูกและมีพันธะผู้ของต้องพาใหญ่จากสถาน และเมืองปัญจาใหญ่กว้างมีบ่วงจองให้จำไก่ กว่าสิถึงหลักไส้เกือบเป็นตาย ดอกไม้ มีอัน จัดที่ท่านให้มันเปลี่ยนและนำคู่นำพอ บ่แม่นเดานอและโดนให้คนเท่าดอกนายแนง และเหียมสิไก่ขันตานปะผู้บ้านขันตอบฐานะเป็นผู้น้อยฐานะเป็นผู้น้อยสิคอยตานตอบสนอง ปาริยาเสโต สามีก็ขาดของมีแนวใดให้ใครบอกและเฮ้ยไข่น้าปองทาง ทางน้อง เสตบทวนใส่นวลนวลเอ้ย เอ้ยนวลละนา ละคำนางเอ๋ย เดี๋ยวนี้ลูกใหญ่แล้วสติเพศความเต็ม ละบ่มีเผ็ดมีเค็ม คืนคมดอกลม ลอน สั่งสินอนเดียวแรงแรงอายได้เป่าลูกแม่เอ๋ยพ่อกับแม่นี่ก็หวังพึ่งเจ้าบัดยามเท่าดอกแก่กาย สั่งสินอนได้ดูอยู่คือปูกลางโคง ลูกแม่เอ๋ยปุงญาติวงพี่น้องสิมองหน้าดอกบึงไผ่ และจิตบางแน่สิบเจ็ดปีล่วงได้พอเจ้าใส่ลายขาด และแม่ไปใส่พ่อคอยลัดไปวัดว่าพ่อนำเตื ขอจับมือใบท้ายขอจับแขนใบไหล เบาผู้อื่นกะบ่ได้เพราะปานสร้างทางดัง และพ่อปันตังติดแหวแล้วขอคำน้ำกินไก่บาดลูกสาวทั้งคน สั่งมาทนอยู่ใดเอ้ยบ่คือแท้ ว่าพอมัน โอ้ยน้อยายเอ้ย โอ้ย ละนาม